สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บมะนาวนะคะ ในสวนที่คุณพ่อปลูกนะคะ มันเยอะมากๆๆๆเลยนะคะ ก็เลยจะมารีวิววิธีการเก็บนะคะ ว่ามันจะเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในตะกร้าของเราเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะได้เยอะแค่ไหน ไปเดินไปดูกันเลยค่ะ มันเยอะมากทุกคนคะ มันเยอะมากค่ะ ทุกคนคะ มันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเก็บลูกที่มันแตกออกนะคะ เพราะว่ามันแน่น มันแน่นกันแล้วก็มันก็เลยแตกนะคะ จะเก็บทิ้งด้วย โอเค แต่ลูกมันยังไม่โตนะ เรามาดูตรงนี้ อื้อหือ กี่ลูก ไม่อยากจะพูด คือแบบเยอะมาก แต่ว่ามันยังไม่โต ลูกมันยังไม่โต ยุงก็เยอะ อื้อหือ อื้อหือ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บข้างในนะคะ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ มันเยอะมาก มากมาย ข้างล่าง โอ้โห อื้อหือ เดี๋ยวเราจะเข้าไปโซนไอ้ต้นนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ปะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร มันแน่นมาก นี่เรามาดูตรงนี้ นี่ ทุกคนค่ะ มาดูตรงนี้ คือแบบ ดกเยอะมาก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 เลยนะคะ หล่นนะคะทุกคน โอ้โห ยุงก็เยอะ ไม่ใช่ยุงหรอก มดเปล่า มด น่าจะเป็นมดนะ คือต้นมันไม่สูงมากนะคะทุกคน โอ้โห มันหล่น <laughs> สามลูกอะ โอ้โห ดู ทุกคนดูข้างใน ข้างใต้ คือแบบมันเข้าไปเก็บไม่ได้อะ มันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะลองเดินข้ามไปฝั่งนู้นดูนะคะ เผื่อว่ามันจะเก็บได้ นะคะ หยิบเอาแป๊บนึง นี่ โยนเลยค่ะ โยนเลย ทุกคนค่ะ อันนี้คือข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งที่ที่เราว่ามันเข้ายากๆ เรามาดู คือลูกดกมากอะทุกคน เก็บไปสามลูกเลย เข้ายากเหลือเกิน ทุกคน ดู มัน โอ้โห โดนน้ำทิ่มค่ะทุกคน ไง โอ้โห โดนน้ำทิ่ม เว้ย มีลูกสุกด้วย ลูกเน่า สองลูกนี้ก็ใหญ่นะ ทุกคนดู เก็บแค่แป๊บเดียว ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ นี่เก็บมานะคะ ก็ได้ประมาณเกือบเต็มตะกร้านะคะ ก็คือเราจะเอาไปแจกเพื่อนๆกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาไปขายนะคะ ก็เลยไม่ ไม่ได้เก็บเยอะอะไรนะคะ เพราะว่าเอาแต่พอกินนะคะ โอ้โห นี่ขนาดเก็บแล้วนะคะ เรามาดูกัน ไม่ คือตรงกลางๆตรงนี้ไม่ได้เข้าไปเลยนะคะ แน่นมากแล้วแบบลูกใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย